เจ้าหยดน้ำที่ดูประหลาดเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เยลลี่บอลธรรมดาในมหาสมุทร พวกมันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ใหญ่ที่สุดที่คุณพบได้บนโลก และพวกมันจะแตกถ้าคุณบีบ เรากำลังดูสาหร่ายชนิดหนึ่งที่สามารถมีขนาดเท่ากับหัวเข็มหมุด ไปจนถึงขนาดเท่าลูกตา หรือที่มักถูกเรียกว่าดวงตาแห่งกะลาสี ขนาดมันจะใหญ่แค่ไหนขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในแวคิวโอลซึ่งเป็นช่องว่างภายในผนังเซลล์ สิ่งมีชีวิตนี้ประกอบด้วยเซลล์เดียว แต่สามารถมีนิวเคลียสได้มากกว่าหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับว่ามีศูนย์ควบคุมมากมายอยู่ในเซลล์เดียว สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นโคอีโนไซติก นั่นหมายความว่าพวกมันประกอบด้วยกลุ่มก้อนนิวเคลียสที่ไม่มีผนังกั้นในการแยกพวกมันออกจากกัน นี่ไม่ใช่สัตว์ในตำนานที่ซ่อนอยู่ด้านล่างของร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา นักดำน้ำทั่วโลกที่ชอบสำรวจแนวปะการังอาจเคยเจอมัน สาหร่ายเหล่านี้มีสีต่างกัน เช่นสีดำ สีเขียวสว่าง หรือสีเงิน สีของมันขึ้นอยู่กับว่าผนังเซลล์ถูกกำหนดอย่างไร ในบางกรณีนักวิจัยบังเอิญพบลูกแก้วแวววาวบนพื้นทะเล ซึ่งดูเหมือนไข่ทองคำ สิ่งที่น่าสนใจก็คือไข่มีรูอยู่ ดังนั้นจึงเกิดเป็นคำถามว่ามีบางสิ่งพยายามออกมาหรือเข้าไปในลูกแก้วนี้หรือไม่ หวังว่ามันจะเป็นเพียงเยลลี่หยดน้ำธรรมดาธรรมดานะ โดยปกติเซลล์จะไม่โตขนาดนี้ ความสมดุลของพวกมันจะแย่ลง หากมีอะไรใหญ่เกินไป อัตราส่วนของพื้นที่ผิวต่อปริมาตรจะไม่สมดุลกันอีกต่อไป แต่ดวงตาแห่งกะลาสีมีทริคของตัวเองในการโตได้ขนาดนี้ ภายในของพวกมันประกอบด้วยส่วนที่แตกต่างกัน และแต่ละส่วนก็มีคลอโรพลาสต์และนิวเคลียสเป็นของตัวเอง ถ้าคุณอยากทำให้เยลลี่หยดน้ำนี้แตก มันจะไม่ได้ระเบิดเหมือนลูกโป่ง แต่กลับกันมันอาจจะผุดออกมาใหม่ เนื่องจากพวกมันต้องการเพียงนิวเคลียสเดียวเพื่อให้ดวงตาใหม่เติบโต นี่หมายความว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะมีพวกมันในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แต่อย่างน้อยพวกมันก็สามารถอยู่อย่างสงบสุขในมหาสมุทรได้ หวังว่าจะไม่มีใครไปบีบมันนะ ทีนี้คำถามคือถ้าเจ้าเซลล์เดียวสามารถเติบโตจนตัวใหญ่ได้แบบนี้ แล้วสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกใหญ่ได้ขนาดไหน สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยอยู่บนโลกของเราน่าจะเป็นไดโนเสาร์ชื่ออาร์เจนติโนซอรัส ซึ่งเป็นเจ้าตัวยักษ์ที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 90 ล้านปีก่อน เราสามารถเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตบนบกที่หนักที่สุดในปัจจุบันได้ นั่นก็คือช้างแอฟริกา มันมีน้ำหนักน้อยกว่า 7 ตัน ซึ่งสำหรับเรามันตัวใหญ่มาก แต่เมื่อไปอยู่ข้างๆอาร์เจนติโนซอรัส ซึ่งหนักประมาณ 77 ตัน มันก็ดูเหมือนมดเลย พวกมันทั้งสองดูตัวเล็กเมื่อเทียบกับวาฬสีน้ำเงิน โดยมีน้ำหนัก 165 ตัน ซึ่งนั่นอาจเป็นสัตว์ที่หนักที่สุดที่เคยอาศัยอยู่บนโลก ในทางทฤษฎีและตามกฎของฟิสิกส์ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนบกสามารถมีน้ำหนักได้มากถึง 120 ตัน มีหลักการทางคณิตศาสตร์ที่อธิบายว่าทำไมสัตว์จึงไม่สามารถเติบโตได้อย่างไม่จำกัด มันบอกว่าอัตราส่วนของ2ปริมาตรนั้นมากกว่าอัตราส่วนของพื้นผิว นั่นหมายความว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตบางชนิดโตขึ้น ไม่ใช่ว่าทุกส่วนของมันจะใหญ่ขึ้นในอัตราที่เหมือนกัน หากช้างมีขนาดกว้าง สูง และยาวเป็น3เท่า ขนาดโดยรวมก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แต่มวลของมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นมาก นั่นหมายความว่าปริมาตรจะเติบโตมากกว่าพื้นผิวลำตัวของสัตว์ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่าต้องมีแขนขาที่ใหญ่กว่ามากเพื่อรองรับน้ำหนักของพวกมัน ปัญหาคือแขนขาอาจไม่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักมหาศาลขนาดนี้ วิธีเดียวที่ช้างยักษ์ในจินตนาการของเราจะขยับร่างกายที่หนักขนาดนี้ได้ก็คือการมีขาที่ใหญ่และหนามาก แค่เดินเล่นก็ยากแล้ว ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเลย ฟิสิกส์ไม่ใช่องค์ประกอบเดียวที่กำหนดขีดจำกัดขนาด ไม่เช่นนั้นเราคงต้องระวังอย่างมาก ไม่ให้ไปอยู่ใต้เท้ากว้างๆของสัตว์ขนาดยักษ์หลายร้อยตันที่เดินไปมา สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ มีอาหารเพียงพอสำหรับพวกมันหรือเปล่า เพราะยักษ์ใหญ่เหล่านี้ต้องการมันในปริมาณมาก และไม่ใช่แค่ปริมาณเท่านั้น พวกมันสามารถเติบโตได้ก็ต่อเมื่ออาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีประสิทธิผล พร้อมไปด้วยอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหาร นั่นอาจอธิบายได้ว่าทำไมสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด เช่น ไททาโนซอร์ จึงเติบโตได้ใหญ่กว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดที่ท่องไปในพื้นที่ต่างๆมากมายของโลก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลือดอุ่น มีการเผาผลาญเร็วกว่า นั่นหมายความว่าพวกมันต้องการอาหารเพื่อรองรับขนาดร่างกายมากกว่าสัตว์เลื้อยคลานประมาณ 10 เท่า สัตว์เลื้อยคลานไม่เพียงแต่มีการเผาผลาญช้ากว่า แต่ยังมีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าด้วย ดังนั้นพวกมันจึงสามารถกินได้น้อยกว่าและรู้สึกอิ่มด้วย และพวกมันก็จะเติบโตได้ตัวใหญ่อยู่ดี เนื่องจากพวกมันไม่ได้เผาผลาญแคลอรี่อย่างรวดเร็วขนาดนั้น ไม่น่าแปลกใจเลย ที่ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่บนบก มีขนาดใหญ่กว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดถึง 10 เท่า ตอนนี้วาฬสีน้ำเงินถือเป็นข้อยกเว้นสำหรับกฎพวกนี้ พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลือดอุ่น แต่เมื่อคุณอาศัยอยู่ในมหาสมุทร การมีตัวที่ใหญ่มากไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ การมีตัวที่ใหญ่มากในน้ำไม่ได้ลำบากมากนัก เพราะว่าน้ำช่วยจัดการความเครียดและความดันจากกระดูกและกล้ามเนื้อ และนั่นคือสิ่งที่สัตว์บกไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ด้วยวิธีนี้ วาฬสีน้ำเงินสามารถว่ายไปมาและหาอาหารได้ทั้งวัน พวกมันสามารถอ้าปากและปล่อยให้แพลงก์ตอนสัตว์เข้าไปได้ด้วย ใช่แล้ว โลกของเราได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถรองรับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ได้ เพราะเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีมาแล้ว ที่พวกมันบางตัวเตร็ดเตร่ไปบนบก ไม่ใช่แค่ว่ายไปตามมหาสมุทร แต่ในช่วง 20,000 ปีที่ผ่านมา พวกมันส่วนใหญ่สูญหายไป สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกขนาดใหญ่เช่นแรดและช้าง มีอยู่เฉพาะในบางส่วนของโลกเท่านั้น และจำนวนของพวกมันก็กำลังน้อยลง มีวาฬจำนวนน้อยลงกว่าเดิม และเพื่อให้สัตว์ตัวยักษ์เหล่านี้ หรือสัตว์ตัวยักษ์อื่นๆ วิวัฒนาการได้ใหญ่ขนาดนั้นอีกครั้ง มนุษย์ต้องไม่ขัดขวางกระบวนการการเติบโตของพวกมัน เราอาจไม่มีไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ แต่สิ่งมีชีวิตบางชนิดที่อาศัยอยู่ในโลกปัจจุบัน ยังคงมีขนาดอย่างน่าประหลาดใจและอันตราย เช่นจระเข้น้ำเค็ม สัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยตัวผู้สามารถเติบโตได้ยาวถึง 7 เมตร และหนักประมาณ 1,000 กิโลกรัม นั่นไม่ใช่สิ่งน่ากลัวเพียงอย่างเดียว พวกมันสามารถกัดได้แรงมากเป็นอันดับ2ของโลก ส่วนที่1นั้นเป็นของจระเข้ไนล์ ตำแหน่งของนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นของนกกระจอกเทศ มันมีปีก แต่สั้นเกินไปสำหรับการบิน สัตว์จะกางปีกออกเวลาวิ่ง และด้วยวิธีนี้มันจะรักษาสมดุลได้ง่ายขึ้น อีกทั้งร่างกายของพวกมันก็ใหญ่เกินกว่าจะบินได้อยู่ดี นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวิวัฒนาการถึงต้องให้ข้อได้เปรียบด้านอื่นแก่พวกมันทดแทน อย่างความสามารถในการวิ่งได้เร็วมาก อย่าทำให้นกกระจอกเทศอารมณ์เสีย เว้นแต่ว่าคุณจะสามารถวิ่งได้เร็วกว่า 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในการวิ่งระยะสั้น หรืออย่างน้อย 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะทางไกลๆ ในการวิ่งแบบสไตรค์ นกตัวนี้สามารถวิ่งได้ไกลถึง 5 เมตร ซึ่งเท่ากับระยะที่รถครอบครัวขนาดกลางทำได้ อย่าสบประมาทนกเหล่านี้เพียงเพราะพวกมันเป็นนก พวกมันมีขาที่แข็งแรงมากในการใช้ป้องกันตัว พวกมันยังสามารถเตะด้วยแรงที่สามารถล้มแม้กระทั่งสิงโตได้ด้วย คุณคงไม่คาดหวังว่าเต่าจะตัวโตมากและดูไม่เป็นมิตร แต่ถึงอย่างนั้นเต่าอลลิเกเตอร์ก็ยังทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ ด้วยขากรรไกรที่ดูเหมือนจะงอยปาก กระดองที่มีหนาม และหางที่หนาและมีเกล็ด พวกมันดูเหมือนไดโนเสาร์แห่งโลกของเต่า หรือศัตรูหลักจากเกมซูเปอร์มาริโอ พวกมันชอบที่จะอยู่ในทะเลสาบ แม่น้ำ และลำคลองทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ถึง 100 ปี พวกมันมีอวัยวะรับรู้ทางเคมีอยู่ที่คอ ซึ่งหมายความว่าพวกมันสามารถดมกลิ่นได้โดยใช้ลำคอ มันมีประโยชน์มาก เพราะดวงตาของพวกมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในน้ำขุ่นที่อาศัยอยู่ กลับกัน พวกมันกลับเอาน้ำเข้าคอด้วยวิธีเฉพาะที่เราเรียกว่าการสูบน้ำของโพรงจมูก เพื่อสูบน้ำที่พวกมันต้องการดมซึ่งอยู่รอบๆตัว